วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มาสวนไดทองวันนี้มาไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่สถานที่แห่งนี้นะครับ และก็ทำให้สถานที่นี้เป็นสถานที่ เพิ่มพูนทรัพย์สินนะครับ สวนทรายทองนะครับ ท้ายสวนนะครับ มีต้นขนุนนะครับท้ายสวนนะครับขนุนนะครับต้นชะอมด้วย ออกดอกเยอะนะครับ ลูกก็โตแล้วนะครับ
ถวายความเคารพแด่ดวงปฏิสนธิวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์แห่งอดีตเจ้าวาดวัดเสนารามทุกๆองค์ ขอโอกาสถวายความเคารพ อาจารย์เจ้าอธิการวิรุณรักขิตธรรมโม เจ้าคณะตำบลไพบุรีเจ้าวาดวัดเสนาราม อาจารย์พระมนัสเตชะวันโน เจ้าสำนักวัดประดูนันทารามเป็นต้นเป็นประธาน ขอความเจริญในพระสัจธรรม จงปรากฏบังเกิดแด่บรรดาศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัท ผู้ที่มีน้ำจิตไมตรีอันศรัทธาตั้งมั่นแรงกล้าในพระพุทธศาสนา อันมีประธานองค์กฐินหลัก คือ ตัวแทนของ หลวงพ่อพระเดชพระคุณ หลวงพ่อธรรมชโย ในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทยสามหมื่นวัด บูชาธรรมแปดสิบเอ็ดปีของหลวงพ่อ เพื่อเป็นการอนุเคราะห์สงเคราะห์แก่บรรดาพระสงฆ์ที่อยู่จำพรรษาครบถ้วนไตรมาสในอาวาสหนึ่งหนึ่ง ได้ รับอานิสงส์ของการได้ เปลี่ยนผ้าใหม่และการกฐินปีละหนึ่งครั้ง ครั้งละวัดละหนึ่งคน คือบุญกฐินนี่มี ลักษณะที่ไม่เหมือนกับบุญอย่างอื่น ถามว่าไม่เหมือนกับบุญอย่างอื่นเพราะอะไร เพราะการกฐินที่ว่านี่ ประการที่หนึ่งนี่จำกัดผู้รับ ถามว่า
สัปปะริวารัง กฐินะจีวรทุสัง สังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต สังโฆ อิมัง สัปปะริวารัง กฐินะจีวรทุสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิฆะเหตวาจะ อิมินาทุเสนะ กฐินัง อัฏฐรตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าจีวรกฐิน พร้อมด้วยบริวารนี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ผ้าจีวรกฐิน พร้อมด้วยบริวารนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ครั้นรับแล้ว จงกรานกฐิน ด้วยผ้าผืนนี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
ครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญประธานองค์กฐินนะครับโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่นวัด บูชาธรรมแปดสิบปีหลวงพ่อธรรมชโยเป็นผู้ถวาย ผ้ากฐินประธานก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับขอเรียนเชิญนะครับท่านที่นำผ้าไตรจีวรมานะครับ นะครับเป็นที่เป็นบริวารนะครับถวายเป็นลำดับต่อไปครับ
เป็นนำผ้าไตรมาวางเลยครับ นำของใครของมันนำมาให้หมดเลยครับ นำผ้าไตรมาวางได้เลยครับ
ขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ผ้าไตรใครครับใครมีผ้าไตรเลย
อันบุญเดิม เสริมส่ง ให้ได้ดี
ครับวางไว้เลยครับ
บุญยิ่งทำยิ่งทวีเพลินพริ้ง บุญยิ่งมากยิ่งมีความสุขบุญไม่ทิ้งเช่นเขา
วางไว้เลยครับวางไว้เลยครับวางไว้เลยได้เลยครับวางไว้เลยครับ ครับ ครับวางไว้เลยครับ
ครับและขอเรียนเชิญกลับที่ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสังสะบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เป็นของกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่นวัด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยคณะศิษยานุศิษย์ บูชาธรรม แปดสิบเอ็ด ปีพระเดชพระคุณท่าน หลวงพ่อธรรมชโย พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชน ทายกทายิกา ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะ พร้อมเพรียงกันน้อมนำมา ถวายแด่พระภิกษุผู้อยู่จำพรรษา ถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสังสะบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นของภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ก็หาไม่ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อกระทำกฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบาย สังวรรณาไว้ว่า ภิกษุรูปใด ประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการ มีบุพกรเป็นต้น ภิกษุรูปนั้น จึงสมควร ที่จะกระทำซึ่งกฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวง จะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาต ให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
เชิญเจ้าของผ้ามาประเคนผ้าได้เลยนะครับ เชิญท่านประธาน
มีการแจก
ประธาน
ให้ฐานใส่ซองให้แซ็ตซึ่งเดียวกรวดน้ำไม่ได้ก็กระดาษของเราประกิน ถ้ารอก็เรียกเก่งใจฐานนำให้แซ็ตเกียนให้แซ็ตซึ่งจะคอยมาประกินทีเดียวหลังจากกรวดน้ำกับรอนเซ็ตนะครับ ทุกแจกที่โยมน้องว่าส่งขนาดได้จำนวนปัจจัยบริวารกฐินถวาย ปัจจัยเอาได้
นิยมนะครับถวาย และก็คุณดรุณีบุญวิทย์นะครับขอดวงเทียนปทุมานุกูลนะครับถวายเจ้าอาวาสนะครับ รองศาสตราจารย์ดรชาติชายพิทักษ์ ธนคมนะครับถวายเจ้าวาดวัดประดู่นะครับ ด้านหลังนะครับ และขอเรียนเชิญนะครับผู้ที่ถือซองในมือนะครับถวายปัจจัยพร้อมๆกันนะครับ ขอเรียนเชิญด้านหน้านะครับ
ที่เราได้มาร่วมกันสร้างมหาทานบารมีในวันนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโท ปนรโสยะถา มณิโช ติระโส ยะถา
ไหว้ให้ฐานใส่ซองไปเลยนะครับซึ่งเดียวของท่านรองกันนะก็มาถวายนะครับ ในในวันบวชได้ ทอดกฐินปีนี้ของวัดเสรามประจำปีหกแปดก็ได้รับความเมตตาจากองค์การของ หลวงพ่อวัดนครชัยโยนะครับดูแลทำการแปดสิบเอ็ดปี เราคิดให้กับวัดทั่วประเทศในวัดที่มีได้จำพรรษาครบห้ารูป วัดไหนมีครบห้ารูปก็บางวัดก็ถวายหนึ่งหมื่นบาทบางวัดก็ ถวายหนึ่งแสนบาทแต่รวมทั้งประเทศประมาณหนึ่งพันสองร้อยล้านนะครับที่ทำบุญปีนี้ นะครับ ไม่ใช่ถวายวันนี้หนึ่งพันสองร้อยล้านนะครับเรื่องอันนี้ก็จะติดนะครับทั่วประเทศ ปีที่แล้วก็ประมาณหนึ่งพันสองร้อยล้านเหมือนกัน กาผมวัดเสรามก็ได้ กับมีสุขแล้วก็ขอเมตตา มารวมถวายกฐินในปีนี้ ส่วนกฐินสำคัญที่สุดก็คือผ้าไตรนะครับไล่ไตรพกกาพกไก่เดียว ซึ่งส่วนปัจจัยก็เป็นบริวารกฐิน ก็เรียกว่าปัจจัยบำรุงอารามเพื่อใช้พัฒนาอารามพัฒนาวัดกาวัดเสราม ส่วนก้อนนะครับโยมแม่ก็นั่งรถมาจากเวเนเซียตั้งแต่มาตั้งอังกฤษเรา ที่นะครับลาและสร้างมาหลายปี แกเป็นคนสุดท้ายก็บอกว่าน่าจะถาที่ เราเลยถวายว่าอามืดนะครับทีนี้พวกนายจังมาเลยก็จังบอกว่าชายประมาณแค่น้า ไม่รวมสายลางถ้ารวมสายลางก็อยู่สองแสนพวกเราไม่รื้อเรียกว่าทิศน่าจะมีบริวารอาทิตย์มั้ง ได้ ต้องการอีกหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทแต่พวกกับสองกระทิตของคุณโยมให้โยมได้รู้ว่าเสียรามหลวงทิศวันนี้วันนี้วันนี้ ตอนนี้โยมมารวมมังผมแจกไปรวมวันนี้กันแล้วห้าสิบเอ็ดดอกนะครับในทั้งรอยดอกนะไปอยู่ดอกเลยก็ได้ผมยังมีให้อยู่นะครับทำมาแล้วทั้งรอยดอกไปแจกไปแล้วรวมวันนี้กันห้าสิบเอ็ดดอก แต่น่าจะเกินพอ ไม่พอแล้วไม่พอจะพอนะครับ แต่ปัจจัยหนึ่งหนึ่งแสนห้าหมื่นแต่เขาถวายไว้แล้วห้าหมื่น จะต้องจ่ายสองแสน ไม่พอไม่รื้อโยมตั้งใจมาทำบุญห้าบาทสิบบาทแต่ใดรวมกันค่ะสี่ไงนะครับ
มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ครับ ทีนี้การในวันนี้นะครับ กราบนิมนต์พระเจ้านะครับจากทหารเพศนะครับที่ศาลา ด้านในนะครับ ครับเรียนเชิญนะครับที่ลุกมานะครับลุกขึ้นนะครับร่วมกันใส่ซองหลวงตานะครับแล้วก็ถวาย พระเจ้าอาวาสนะครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับด้วยอำนาจคุณพระเสียใจคือคุณพระพุทธนะครับคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ตลอดทั้งคุณงามความดีซึ่งท่านร่วมกันในการทำบุญทอดกฐินณวัดเสนารามแห่งนี้ได้เป็นเหตุเป็นปัจจัยอำนวยผล ดลบันดาลให้ทุกท่านและครอบครัว ได้ประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองเจริญด้วยพรสิบประการคืออายุวรรณะสุขะพละในทางทั้งสามสมบัติคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จขอให้สมหวังทุกๆประการ